อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ พบกับจินา sarina mm ค่ะ เรามาเริ่มด้วยการใส่ยีสต์1ช้อนครึ่งนะคะ น้ำเข้าไป 100 ml นม 80 ml นะคะ น้ำตาลเข้าไปนะคะ 25 กรัม แป้ง 300 กรัม ใส่เกลือเข้าไปครึ่งช้อนชา ใช้ตะกร้อมือ ทำให้แป้งเขาร่วนนิดนึง ใส่น้ำมันเข้าไป 50 ml ทยอยใส่แป้งเข้าไปนะคะ ก็นวดจนว่าไม่ติดไม้พายนะคะ เราก็ ตั้งปล่อยไว้ให้ได้ 30 ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้พี่ใช้ถั่วนี้นะคะวันนี้ เขาอยู่ในน้ำเชื่อมนะ แล้วก็ล้างน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ เขาจะอยู่ใน อันนี้คือ Hummus นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเขาจะอยู่ในอะไรนะ เขาอยู่ในน้ำมันแพะนะ เขาจะมีกลิ่นนิดนึง พี่ไม่ชอบกลิ่นน้ำมันแพะก็เลยล้างซะ เยอะเลย แต่เขาเป็นฟองอะนะอันนี้ เขาทำแบบไหนไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่พี่จะทำเหมือนกับ ไอ้ตัว ถั่วปูนะคะ อันนี้ก็ขอเก็บนิดนึงนะคะ ไว้แต่งข้างบน ลองดูซิว่าจะยีง่ายไหม ยีง่ายดี เดี๋ยวพี่จะปั่นนะคะ ได้แล้วนะคะทุกคน เอามาตั้งไฟได้เลย เปิดไฟเลยนะคะ ก็เทน้ำมันเข้าไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ 1 ช้อนโต๊ะไม่พอนะคะ ใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ เราจะเจียวหอมก่อนนะคะ ได้แล้วนะคะ ยกได้เลย ใส่ Hummus เข้าไปนะคะ เขาเป็นถั่วชนิดหนึ่งนะ ที่ว่าถั่วลันเตาแหละ ดูนี้เขาเป็นเม็ดอย่างนี้นะ ตะกี้ไม่ทันเก็บไว้อะ ใช่ดูสิ มันคือถั่วลันเตาจริงๆนั่นแหละ ตามอาหรับเขาจะเรียกว่า Hummus นะ ของเยอรมันเขาจะเรียก อะไรนะ Kichererbsen ก็คือถั่วคีเชอร์ ของอาหรับเนี่ยเขาจะต้มถั่วแล้วก็ใส่โยเกิร์ต ใส่มะนาวบีบใส่เข้าไป แต่ของพี่จะทำลูกครึ่งน้ำจิ้มถั่ว ใส่ Curry เข้าไปด้วย ทำแบบพี่ ทำแบบรสชาติที่เราอยากกินนะคะทุกคน เอาไว้จิ้มกับโรตีปาแย เดี๋ยวพี่จะทำโรตีแบบเล็กๆสี่เหลี่ยมนะคะ ที่เรานวดแป้งเมื่อกี้ อากาศช่วงนี้ก็เริ่มหนาวแล้วนะคะทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วย ทางตอนใต้ก็เห็นว่าน้ำกำลังจะมานะ ใส่เกลือเข้าไปครึ่งช้อนชา ใส่ผงกะหรี่เข้าไปประมาณ 2 ช้อนชานะ ลืมผัดก่อนนะแต่ก็ไม่เป็นไร ตามระเบียบนะคะ ใส่น้ำตาล เข้ากันเข้ากันกับโรตี พี่พูดเบาไปนะ ประมาณว่าตอนนี้คือ ทุ่มครึ่งนะ ทุ่มครึ่งข้างนอกเนี่ยคือมืดมาก เริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มออกสีเหลือง พี่ใส่กีเข้าไปนะคะ ก็คือเนยของอาหรับนะ เนยของอาหรับ เนยของอินเดีย พูดถึงอาหรับกับอินเดียนี่ก็เหมือนกันนะ เมื่อก่อนพี่เข้าใจว่าอิรักอิหร่านเนี่ยก็คืออาหรับเหมือนกัน แต่ว่าคือเขาเรียก Persisch นะ ภาษาไทยเขาจะเรียกเป็นอะไรนะ เรียกเป็นอะไรก็ไม่รู้ เขาจะไม่ใช่อาหรับอะ เขาจะใช้ภาษาของเขา เปอร์เซียใช่ไหม ใช่ใช่ คำว่าเปอร์เซีย บังเอิญว่ามีเพื่อนที่ทำงานเป็นชาวอิรักกับไม่ใช่เป็นชาวอิหร่านแล้วก็ชาวอัฟกานิสถาน เขาคุยภาษาเปอร์เซียกันนะ ก็จะมีหลายประเทศนะคะที่ทำงานพี่นานาชาตินะคะทุกคน เมื่อก่อนนี้คือจะนานาชาติเยอะกว่านี้ แต่เดี๋ยวนี้คือไม่ค่อยนานาชาติเยอะละ พูดเบาไปเพื่อนๆจะได้ยินหรือเปล่าไม่แน่ใจ พูดนอกเรื่องนะคะทุกคน ไม่มีความอดทนในการที่จะอยู่ในเรื่องเดียวกันเลยนะ เหมือนทำคลิปก็เหมือนกันบ่นไป ได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวให้แห้งอีกนิดนึง เดี๋ยวพี่จะผัดให้แห้งอีกนิดนึง เอาเป็นว่าแห้งขนาดนี้ก็ได้แล้วนะคะ เอามาใส่ถ้วยแล้วก็โรยด้วยสิ่งประดับ สิ่งประดับอะไรเอ่ย ก็จะมีพาสเล่แล้วก็หอมแดงซอย หอมแดงเจียว ใส่พาสเล่เข้าไปนะคะ แล้วก็เขาใส่ปาปริก้าเข้าไป ลูกครึ่งนะคะ ลูกครึ่งแบบสไตล์พี่แล้วก็สไตล์อาหรับนะคะทุกคน ใส่ Pfeffer นะคะ พริกไทย โอเค เสร็จแล้วสำหรับกระบวนการทำน้ำจิ้มเขานะคะ ครบเวลา 30 นาทีแล้วนะคะ เรามานวดแป้งกันต่อค่ะ ได้ขนาดนี้นะคะ เขาฟูไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวด้วยนะคะ ประมาณว่าแป้งเขาจะเหลวนิดนึงนะคะ เราจะแบ่งแป้งก้อนละ 50 กรัมนะคะ เขาจะติดนิดนึงนะคะ เขาจะติดมือนิดนึงนะคะ ประมาณว่าแป้งเขาจะเหลวนิดนึง เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จนะคะ สรุปว่าเขาจะเหลวมากเลยนะคะ เขาจะนิ่มมาก พี่ก็เลยใช้มือแตะน้ำมันนิดนึง แล้วก็เอามาปั้นเป็นก้อน เขาจะง่ายมากขึ้นนะคะ เขาไม่ติดมือละ วันนี้ทำแบบไม่มีไส้นะคะเอามาแตะน้ำมันนิดนึง เขาจะได้ไม่ติดมือ ปั้นก็ง่าย แล้วก็เนียนอีกต่างหากนะคะ พูดเหมือนกระซิบอีกแล้ว เดี๋ยวกลัวเพื่อนบ้านเขาจะปาอะไรนะ ปาแก้วปาขวดเข้ามาเดี๋ยวเรามารออีก 10 นาทีนะคะ แล้วก็เอามาคลึงต่อนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ เขาขยายนิดนึง ก็เรามาทอดกันต่อเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ทาน้ำมันก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมและคอยสนับสนุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กัน กดติดตามพร้อมกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หากว่าพี่ทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ